ถ้าจะพูดถึงภาพยนตร์ไซไฟวิทยาศาสตร์การทดลองสุดล้ำสมัย ในช่วงนี้ครับหนังแนวๆนี้ไม่ค่อยได้ออกมาให้กับคนดูอย่างเราได้รับชมกันบ้างเลยจนกระทั่งการปรากฏตัวของหนังเรื่องใหม่ล่าสุดจากทาง Netflix อย่างเรื่อง Spiderhead ที่ได้นักแสดงชื่อดังอย่างคริส แฮมเบิร์ตที่เขาคนนี้เคยได้รับบทธอร์เทพเจ้าสายฟ้ามารับบทเป็นหัวหน้านักวิจัยสุดอัจฉริยะที่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของคุกในอนาคตครับที่จะไม่ได้เป็นเพียงแค่กรงขังอีกต่อไปเมื่อมีนักวิจัยกลุ่มหนึ่งได้ตัดสินใจเนรมิตคุกแห่งใหม่ขึ้นมาให้กลายเป็นสถานวิจัยยาสูตรพิเศษที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกจนนักโทษหลายๆคนครับอยากจะมาใช้ชีวิตกันที่นี่ทั้งหมดทว่าการทดลองพวกนี้ครับมันก็ได้มีความลับบางอย่างซ่อนเอาไว้โดยที่ผู้คุมไม่เคยบอกอะไรกับเหล่านักโทษกลุ่มนี้เลยทว่าชะตากรรมของนักโทษพวกนี้แล้วก็พี่ตอเทพเจ้าสายฟ้าจะมีจุดจบลงอย่างไรสวัสดีครับผมมอร์เบิลทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องหนังเรื่องใหม่ล่าสุดจากทาง Netflix อย่างเรื่อง Spiderhead ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กับพวกเราคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่เรือนจำแห่งหนึ่งนามว่า Spiderhead ทว่าที่นี่นั้นไม่ใช่เพียงแค่เรือนจำธรรมดาธรรมดาทั่วไปมันได้ออกแบบมาเป็นพิเศษครับจนสามารถตั้งเป็นศูนย์วิจัยยาขึ้นมาได้อำนวยการโดยชายคนนี้ครับพี่ต่อเทพเจ้าสายฟ้าแม่ไม่ใช่นะครับในหนังเรื่องนี้เขาจะมารับบทบาทเป็นหัวหน้านักวิจัยนามว่าสตีฟแอปเนสตีที่มีหน้าที่ในการวิจัยยาชนิดต่างๆครับที่มีความพิเศษในการควบคุมความรู้สึกของผู้ใช้คำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยเลยก็คือคนเราจะติดคุกทั้งทีทำไมนักโทษพวกนี้ครับจำต้องมาเข้าร่วมงานวิจัยบ้าๆบอๆอะไรพวกนี้ด้วยล่ะมันดูเสียเวลาชีวิตจริงไหมล่ะครับแต่คำตอบเลยก็คือทุกคนต่างอยากมาที่นี่กันทั้งหมดเพราะว่าที่นี่ครับไม่ได้ดูเหมือนคุกเลยสักนิดใน Spiderhead แห่งนี้ทุกห้องครับเชื่อมต่อกันทั้งหมดไม่มีการปิดล็อกห้องขังอะไรแบบนั้นเลยนักโทษแต่ละคนจะมีอิสระในการใช้ชีวิตที่นี่และที่สำคัญครับสวัสดิการของที่นี่คือสุดจริงๆไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนสุดล้ำสมัยอาหารที่อร่อยอร่อยขนาดผมไม่ใช่นักโทษนะครับยังอยากไปอยู่เลยแต่แต่แต่ทุกคนห้ามลืมสิ่งสำคัญที่สุดที่จะมาอยู่ที่นี่นะครับคือทุกคนจะต้องเข้าร่วมการทดลองของสตีฟที่เป็นคนดำเนินการทั้งหมดโดยตัวเขาเองก็บอกว่าได้รับคำสั่งจากรัฐบาลมาอีกทีหนึ่งให้วิจัยยาชนิดพิเศษเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อเอาไปใช้รักษาคนบนโลกต่อไปโดยยาพวกนี้ครับจะไม่ได้เหมือนยาปกติที่เราต่างก็ใช้กันนะครับยาพวกนี้ไม่ได้มีไว้ฉีดหรือว่ากินเข้าไปมันได้ถูกติดตั้งอยู่ที่ข้างหลังผู้ใช้โดยอุปกรณ์ชนิดพิเศษที่สามารถส่งยาพวกนี้เข้าสู่ไขสันหลังของคนใช้ได้โดยตรงโดยหลักการทำงานของยาชนิดนี้จะออกฤทธิ์ด้วยการไปกระตุ้นเซลล์สมองโดยตรงให้มีความรู้สึกต่างๆยกตัวอย่างเช่นครับยา จี สี่สิบหก ที่จะทำให้ผู้ใช้มีความตลกขบขันหัวเราะได้ในทุกสถานการณ์อะไรประมาณนี้ครับและนี่คือความพิเศษของยาที่สตีฟเป็นคนออกแบบขึ้นมาแน่นอนครับว่าในทุกๆเช้า สตีฟจะมีหน้าที่ในการทดลองยาชนิดต่างๆครับให้กับนักโทษแต่ละคนในต่างสถานการณ์เพื่อคาดเดาผลลัพธ์ต่างๆนำไปสู่การพัฒนายาจริงออกมาใช้ในวันนี้ครับก็เช่นกันสองนักโทษชายหญิงอย่างเจฟแล้วก็เฮเธอร์ได้ถูกสตีฟเรียกตัวเข้ามาเพื่อทำการทดลองผลของยาครับที่เป็นชนิดใหม่ล่าสุดโดยก่อนจะเริ่มต้นการทดลองนั้นสตีฟได้ถามกับพวกเขาว่าทั้งคู่มีความรู้สึกยังไงต่อกันกันบ้างลองให้คะแนนกันและกันดูครับเต็มสิบจะให้เท่าไหร่แน่นอนสิครับว่าทั้งคู่เนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่ว่าจะเป็นฝั่งเฮเธอร์หรือว่าฝั่งเจฟเองก็ตามก็เลยบอกถนอมน้ำใจกันครับว่าให้ห้าบ้างเจ็ดบ้างก่อนที่สตีฟครับจะจัดการฉีดยา เอ็น สี่สิบ เข้าสู่ร่างกายของทั้งคู่เข้าไปเมื่อยาออกฤทธิ์เจฟก็เลยมองเห็นว่าเฮเธอร์เนี่ยดูสวยขึ้นทันตาเห็นในขณะเดียวกันครับเฮเธอร์ก็เช่นเดียวกันแต่ทว่าตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ครับกลับไม่กล้าจะบอกความในใจซึ่งกันและกันนะสิสตีฟก็เลยจัดการเพิ่มยา บี สิบห้า หรือในชื่อฉายาเวอร์บิลุสเพิ่มเข้าไปในร่างกายของทั้งคู่อีกมันก็เลยทำให้ผู้ชายครับอยากจะพูดในสิ่งที่อัดอั้นในใจออกมาทั้งหมดแบบไม่กักเลยก็ว่าได้ทีนี้ก็บันเทิงเลยสิครับทั้งเจฟและเฮเธอร์ต่างสารภาพรักซึ่งกันและกันก่อนจะไปทำกิจกรรมอันเร่าร้อนครับอย่างมีความสุขจนมันก็เสร็จสมบูรณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยมันก็เลยทำให้สตีฟนั้นประทับใจกับผลของยา เอ็น สี่สิบ เป็นอย่างมากสตีฟก็เลยย้ำกับมาร์คที่เป็นคู่หูนักวิจัยของเขาครับว่าจะต้องติดตามผลตกค้างของยา เอ็น สี่สิบ อย่างใกล้ชิดว่าหลังจากยานี้หมดฤทธิ์ไปเนี่ยเจฟกับเฮเธอร์ครับยังคงรักกันหรือเปล่าและเพื่อความชัวร์การทดลองครั้งที่สองในวันถัดมาจึงได้เกิดขึ้นมันคือการใช้ยา เอ็น สี่สิบ กับเจฟและก็ซาร่าครับนักโทษหญิงอีกคนที่สภาพร่างกายของเจ๊แกเนี่ยดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สุดท้ายแล้วหลังจากเพิ่มปริมาณยา เอ็น สี่สิบ ไปถึงสองเท่าเต็มๆทั้งสองนักโทษนี้ก็จบด้วยกิจกรรมแห่งความสุขกันอยู่ดีนี่ก็เลยเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับว่ายา เอ็น สี่สิบ นั้นมันคือยาแห่งความสุขยาแห่งความรักนั่นเองครับซึ่งในทุกวันหลังจากการทดลองเสร็จสิ้นไปเจก็ต้องเอาเรื่องในแต่ละวันครับมาเล่าบอกให้กับลิซซี่เพื่อนสาวนักโทษคนสนิทครับให้กับเธอได้ฟังตลอดเลยที่ดูว่าพวกเขาทั้งคู่เนี่ยจะเปิดใจคุยกันได้ในทุกๆเรื่องพูดง่ายๆครับลิซซี่คือ safe zone ของเจฟเองนั่นแหละและเจฟก็รู้สึกอุ่นใจทุกครั้งที่มีเธออยู่ข้างกายก่อนที่วันต่อมาครับก็ได้มาถึงโดยการทดลองในวันนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเจฟครับได้ถูกเชิญมาเป็นผู้ควบคุมในการทดลองยาเคียงคู่กับสตีฟโดยโจทย์ของเขาในวันนี้เลยก็คือเขาจะต้องเลือกครับว่าจะให้ยา ไอ สิบหก Darkenfloxx กับใครดีระหว่างซาร่ากับเฮเธอร์ที่นักโทษสาวทั้งสองคนนี้เพิ่งจะผ่านกิจกรรมอันเร่าร้อนกับเจฟมาไม่กี่วันก่อนแต่สีหน้าของเจฟก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนครับคือเขาได้บอกกับสตีฟว่าไม่เอาได้ไหมผมไม่อยากให้ใครได้ยาตัวนี้เลยสตีฟในตอนแรกคิดว่าเจฟน่าจะหลงเหลือความรักให้กับพวกเธอเหล่านี้หรือเปล่าทว่าเจฟครับก็เรียนตามตรงว่าผมไม่ได้มีความรู้สึกอะไรหลงเหลือกับพวกเธออยู่เลยเพียงก็แต่ผมเคยโดน ไอ สิบหก Darkenfloxx มาก่อนมันเป็นยาครับที่โดนแล้วโคตรทรมานร่างกายแบบสุดๆเจฟไม่อยากให้ใครต้องมาเจอกับประสบการณ์เลวร้ายพวกนั้นอีกถ้าเลือกได้ ผมไม่อยากให้ทั้งคู่ครับได้รับยานั้นเลย สตีฟที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยใจอ่อนครับ ยอมทำตามคำขอของเจฟแต่โดยดี พร้อมกับย้ำให้เขาได้ฟังอีกรอบว่า การทดลองที่สตีฟได้ออกแบบมานั้นล้วนแล้วแต่มีความจำเป็นในการพัฒนายาออกมาช่วยคนได้เป็นล้านๆและสตีฟครับก็เชื่อว่าเจฟอยากจะไถ่โทษในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปในอดีต ที่ทำให้เจฟครับมาลงเอยอยู่ในคุกแห่งนี้ ก่อนที่ภาพจะได้ตัดย้อนกลับไปในอดีต ในปาร์ตี้คืนหนึ่งครับ เจฟกับเพื่อนๆของเขากำลังสังสรรค์กันตามปกตินั่นแหละทว่าขากลับของเขาสิครับ เจฟก็ดันอาสาขับรถเองทั้งๆที่ตัวเองก็เมามากๆ โดยมีเพื่อนชายคนสนิทกับแฟนของเจฟติดรถไปด้วย ในคืนนั้นครับ สุดท้ายแล้ว อุบัติเหตุมันก็ได้เกิดขึ้น เจฟเป็นคนเดียวที่รอดมาได้ และต้องติดคุกครับในข้อหาต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเมาแล้วขับ หรือว่าประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จนกระทั่งเมื่อเช้าวันต่อมาก็ได้มาถึง เจฟในวันนี้ครับจะต้องมานั่งในห้องทดลองนี้อีกครั้ง เคียงคู่กับชายที่มีชื่อว่าโลแกน นักโทษมากขรึมกล้ามโต ที่ใครในคุกแห่งนี้ครับ ต่างไม่กล้าสบตาเขา เจฟในตอนแรกก็คิดว่าจะต้องทำกิจกรรมแห่งความสุขร่วมกับชายคนนี้หรือเปล่า แต่ที่ไหนได้ครับ สตีฟแค่ต้องการให้เขามานั่งอยู่เฉยๆ ก็แค่นั้นเอง มันก็เลยทำให้เจฟนั้นแปลกใจอยู่ไม่น้อย เหตุการณ์แบบนี้มันดูคุ้นๆว่าไหมครับ ว่าแล้วเจฟก็คิดออก และจากการเดินตรงดิ่งไปที่ห้องสังเกตการณ์ของสตีฟในทันที จนเขาได้เจอเข้ากับเฮเธอร์ครับ ที่กำลังได้โจทย์เดียวกับเจฟเมื่อวานไม่มีผิด คือเธอจะต้องเลือกครับว่าจะให้ยา Darkenfloxx กับใครดี เจฟในตอนนี้ก็เลยเข้าใจทุกอย่างว่าสตีฟทดลองแบบนี้กับนักโทษทุกคนเลย คือให้ทำกิจกรรมแห่งความสุขกันมาก่อน แล้วก็มาเลือกให้ยา Darkenfloxx กับใครคนหนึ่ง ทีนี้เจฟก็ไม่อยากจะคิดเลยว่านักโทษในคุกแห่งนี้ครับ มีกันกี่คน แล้วมันมั่วซั่วตัวหลัวกันขนาดไหน เจฟไม่โอเคอย่างแรง ก่อนที่สตีฟจะสวนกลับไปว่านายอย่าลืมสิวะ ว่าการที่นายมาอยู่ตรงนี้ได้ก็เป็นเพราะว่านายเลือกเองนะเว้ย เราอยู่ที่นี่ไม่มีห้องขัง สวัสดิการชั้นเลิศ ผู้คุมกับนักโทษครับ อยู่รวมกันแบบเคารพให้เกียรติ ไม่เคยมีการใส่กุญแจมืออะไรเกิดขึ้นเลย มันจะมีคุกที่ไหนวะที่ดีได้ถึงขนาดนี้ เจฟ ถ้านายต้องการจะกลับไปคุกธรรมดาเนี่ย ฉันจัดให้ได้นะเว้ย ให้เกียรติกันบ้างดีวะ การทดลองพวกนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นในการพัฒนายามาช่วยคนทั้งโลก พอเจฟโดนสวนดอกนี้เข้าไปครับ ก็เข้าใจเลยว่าสตีฟนั้นทำเพื่อเขามากขนาดไหน ต่อจากนี้ไป เจฟก็เลยตั้งใจว่าจะทำทุกอย่างครับ ตามที่สตีฟบอกทั้งหมด ไม่ตั้งคำถามอีกต่อไป แล้วเช้าวันต่อมาก็ได้มาถึงครับ ในขณะที่ผู้ช่วยของสตีฟอย่างมาร์คกำลังช่วยติดตั้งอุปกรณ์ให้ยาที่กลางหลังของสตีฟอยู่นั้น อยู่ๆเจฟก็เดินพรวดเข้ามาในห้องของสตีฟในตอนนั้นแบบพอดีครับ เจฟก็เลยรู้ในทันทีว่าสตีฟก็ใช้ยาพวกนั้นด้วยเหมือนกัน ก็แน่สิครับ ยา เอ็น สี่สิบ มันดีถึงขนาดนี้ สตีฟติดการใช้มันแทบทุกคืนครับ เพราะมันทำให้เขาหลับฝันดีมากๆ ทว่าภายในวันนี้ก่อนที่การทดลองอันใหม่จะเริ่มต้นขึ้น สตีฟก็ออกตัวกับเจฟก่อนเลยว่า วันนี้มีข่าวไม่ดีมาแจ้งให้กับเขาได้ฟัง คือสตีฟครับพยายามเอาเรื่องของการยกเลิกการทดลอง Darkenfloxx กับเฮเธอร์และก็ซาร่าไปเสนอกับคณะกรรมการบริหารดู ปรากฏว่าพวกเขาไม่เชื่อ ว่าการที่เจฟเลือกจะไม่ให้ยากับทั้งคู่นั้น มันเป็นเพราะว่าความสงสารจริงๆ กรรมการยังคงเชื่อครับว่าเจฟทำมันเพราะว่าความรักอยู่ วันนี้ก็เลยเลี่ยงไม่ได้ที่สตีฟจำต้องทำการทดลอง Darkenfloxx กันอีกรอบ และรอบนี้ครับเจฟจะต้องเป็นคนยอมรับด้วยว่าเขายืนยันครับจะให้เฮเธอร์ได้รับมันจริงๆ สตีฟก็เลยบอกว่าเขาได้เพิ่มเวอร์บิลุสให้กับเจฟแล้ว ให้เขาได้กล้าพูดออกมาบ้างว่ายืนยันหรือเปล่า เรียกได้ว่าในจังหวะนั้นครับเจฟครุ่นคิดอยู่นานพอสมควร และก็บอกตามตรงว่าเขาไม่อยากให้เฮเธอร์ได้รับยานี้อยู่ดีครับ และที่เป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าทั้งหมดมันเป็นเพราะว่าความสงสาร ไม่ใช่ความรักเฮเธอร์อย่างที่สตีฟได้คิดเอาไว้ ในช็อตนี้ครับสตีฟก็โน้มน้าวเจฟอยู่ค่อนข้างนานว่านี่จะเป็นการทดลองครั้งท้ายๆแล้วที่ Darkenfloxx จะถูกใช้ มันก็เลยทำให้เจฟยอมรับขึ้นมาได้บ้าง แล้วยืนยันจะใช้มันกับเธอครับ และเมื่อเฮเธอร์ได้รับยา Darkenfloxx ความทรมานจากภายในร่างกายเธอมันก็ได้เกิดขึ้น เฮเธอร์ทรมานเป็นอย่างมาก และพยายามจะทำทุกอย่างครับ เพื่อหยุดความทรมานพวกนี้ให้ได้ จนเธอดิ้นแรงมากๆ จนหลังของเธอไปกระทบกับขอบโต๊ะอย่างจัง จนเครื่องจ่ายยาก็เกิดผิดพลาดครับ เพิ่ม Darkenfloxx สู่ร่างกายของเธอแบบเต็มสูบ สตีฟกับมาร์คที่เห็นแบบนั้นก็เลยพยายามจะหยุดการจ่ายยา แต่มันก็ไม่เป็นผลครับ สุดท้ายแล้วก็จบลงตรงที่ว่าเฮเธอร์เลือกจะทำร้ายตัวของเธอเอง แล้วไปคุยกับรากมะม่วงในที่สุด สตีฟกับเจฟพยายามจะเข้าไปช่วยชีวิตเธออย่างสุดความสามารถของพวกเขา ในจังหวะนั้นเจฟก็สบโอกาสในการแอบเอากุญแจที่สตีฟทำตกไว้ ไปเปิดอ่านสมุดบันทึกส่วนตัวของเขาดูครับ ว่าจดอะไรลงไปบ้าง จนเจฟได้เจอเข้ากับข้อมูลบางอย่าง ที่มันจะเปลี่ยนความคิดของเจฟไปตลอดกาลคือเขาได้เจอกับคำว่า โอ บี ดี เอ็กซ์ และชื่อบริษัทครับที่มีชื่อว่า Abnesti เภสัชกรรม ซึ่งไอ้คำว่า Abnesti นี่แหละ มันคือชื่อนามสกุลของสตีฟครับ และเท่านั้นยังไม่พอ เจฟยังได้เจอเข้ากับชิ้นส่วนเศษกระดาษของเกมบิงโก ที่มีตัวอักษรเหมือนกับชื่อยาต่างๆ ในการทดลองทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น สี่สิบ บี สิบห้า ไอ สิบหก บี หก อะไรแบบนี้ ก่อนที่ตัวของสตีฟจะกลับมาที่ห้องเดิม เจฟก็เก็บทุกอย่างเข้าที่เป็นที่เรียบร้อย ทำท่าทางรับเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ที่มาพร้อมกับคำถามร้อยแปดในหัวของเขาว่า ทั้งหมดนี้มันเรื่องอะไรกันแน่ ก่อนจะจบวันนั้นครับด้วยการที่เจฟจะเอาความเครียดทุกอย่างมาระบายให้กับลิซซี่เพื่อนสาวคนสนิทให้กับเธอได้ฟังครับ ต่างคนต่างเปิดใจกันว่าตั้งแต่ที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยแทนที่จะมีความสุขใช่ไหมล่ะครับ แต่ตอนนี้กลับเจอการทดลองอะไรก็ไม่รู้มากมาย เธอได้บอกว่าถ้ารู้งี้แต่แรก การเลือกอยู่เรือนจำธรรมดาอาจจะยังดีสักกว่า เจฟก็เห็นด้วยแบบเต็มๆครับ ดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะพัฒนาเกินไปกว่าคำว่าเพื่อนแล้วล่ะครับ แน่นอนว่าสตีฟที่เพิ่งจะรู้เรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่นี้เหมือนกัน ก็เลยค่อนข้างดีใจเป็นอย่างมาก ที่การทดลองของเขาครับยังคงสามารถไปได้ต่อ วันต่อมาสตีฟก็เลยอ้างกับเจฟว่า วันนี้เราจะทำการทดลองระหว่างเจฟกับนักโทษที่ยังไม่เคยได้รับ เอ็น สี่สิบ มาก่อนลิซซี่นั่นเองครับโดยการฉีดยา Darkenfloxx ให้กับเธอ แน่นอนสิครับว่าหลังจากเจฟได้ยินคำพูดนี้จากปากของสตีฟเท่านั้นแหละ เจฟก็ยืนยันนอนยันเสียงแข็งเลยครับว่า ไม่ยอมรับโดยเด็ดขาด เพราะว่าเจฟเพิ่งเห็นชะตากรรมอันโหดร้ายของเฮเธอร์มา การที่เจฟจะต่อต้านแบบนี้ก็คงจะไม่แปลก ซึ่งพอสตีฟรับรู้ถึงจุดยืนของเจฟครับ ก็เลยยอมยอมเขาไปก่อนละกัน พร้อมกับมากำชับกับมาร์กว่าให้เพิ่มยาให้เจฟเป็นสองเท่าไปเลย แล้วค่อยมาดูกันว่าพรุ่งนี้เขาจะยังปฏิเสธอยู่ไหม มาในตอนนี้ครับดูสีหน้าของเขาจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะมาร์กก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าสิ่งที่สตีฟกำลังทำครับมันดูเกินไปจริง แต่คำสั่งยังไงก็ต้องเป็นคำสั่งครับ มาร์กเตรียมยากระปุกใหม่ไปเปลี่ยนในเครื่องจ่ายยาของเจฟ ซึ่งก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเจฟก็ได้เปิดประเด็นถามกับมาร์กตรงๆเลยว่ายาสีแดงกระปุกนั้นที่มีชื่อว่า บี หก เนี่ยมันคือยาอะไรกันแน่ มาร์กก็เลยพยายามบอกว่ามันคือยาหลอกนะ แต่เจฟครับไม่เชื่อเขาอีกต่อไปแล้ว เจฟได้บอกว่าเขาเห็นมันในกระดาษบิงโกของสตีฟ ยาตัวนี้ต้องมีผลอะไรบางอย่างแน่ๆ เพราะมันเป็นเพียงแค่ยาชนิดเดียวครับที่แอบติดตั้งอยู่ในเครื่องจ่ายยา โดยที่ตัวของเจฟกับนักโทษคนอื่นไม่เคยรู้มาก่อน ว่าตัวเองได้ยาตัวนี้ไปด้วย มาร์กก็เลยอ้ำอึ้งอยู่สักพักหนึ่งครับ ก่อนจะโดนเจฟสวนกลับไปต่อว่าสตีฟคือเจ้าของบริษัทยานี้ใช่ไหม คณะกรรมการงี่เง่าอะไรพวกนั้นน่ะไม่มีอยู่จริงหรอก เขาอุตริมันขึ้นมา ความจริงสตีฟไม่ได้สนใจยาความรัก เอ็น สี่สิบ อะไรพวกนั้นหรอกใช่ไหม เขาต้องการจะทดสอบยา บี หก ในร่างกายเราทุกคนถูกต้องหรือเปล่า ก่อนที่ภาพจะตัดไปกลายเป็นเช้าวันใหม่ที่สดใสในวันนี้ครับมาร์คได้ขอลาเพราะอ้างว่าป่วย ก่อนที่มาร์คจะมาขอร้องกับสตีฟให้มาทำการทดลองครั้งสุดท้ายกับดาร์เกนฟ็อกไปด้วยกัน สตีฟได้อ้างว่าการฉีดดาร์เกนฟ็อกให้กับลิซซี่ในคราวนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆ จะไม่มีนักโทษคนไหนได้รับมันอีกเลย ได้โปรดแค่พูดว่ายอมรับ ซึ่งในตอนแรกเดียเจฟทำท่าทางเหมือนจะตอบตกลงครับทว่าสุดท้ายเขาก็ปฏิเสธอยู่ดี นั่นก็เลยทำให้สตีฟนั้นหัวเสียเป็นอย่างมาก ทุบโต๊ะอย่างแรงครับ แล้วก็ตอบกลับไปว่าทำไมไม่ตอบตกลงวะ ทุกอย่างจะได้จบ นายคิดว่านายยังรักเธออยู่ใช่ไหม เลยไม่ยอมรับการทดลองในครั้งนี้ ได้ เดี๋ยวฉันจะบอกอะไรให้กับแกได้ฟัง ว่าลิซซี่คนนี้เคยทำอะไรมาก่อนจะมาติดคุก ซึ่งเจฟก็บอกนะครับว่าไม่ต้องบอกหรอก ผมรู้อยู่แล้ว คดีปล้นยังไงล่ะ แต่สตีฟก็บอกครับว่าไม่ใช่ ลิซซี่โกหกเธอมาโดยตลอด โดยเธอคนนี้คือคนที่ทำให้ลูกตัวเองครับ ไปคุยกับรากมะม่วงนั่นเอง ในวันหนึ่งครับ ลิซซี่เคยลืมลูกน้อยตัวเองในรถยนต์ ก่อนที่เธอจะออกมาทำงานตามปกติ กลับมาอีกทีครับ เขาก็ตายจากไปแล้ว ลิซซี่ก็เลยโดนโทษประมาทและฆ่าคนโดยไม่ได้เจตนา ถูกส่งมาที่คุกนี้ยังไงล่ะ ตาสว่างสักทีเจฟ กดยาให้กับลิซซี่สักทีเถอะวะ ว่าแล้วครับ เจฟได้ยินแบบนั้นก็กดให้เลย แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าลิซซี่กลับไม่ได้รู้สึกถึงความทรมานแต่อย่างใด กลับกันครับ ตัวของสตีฟเองต่างหากที่เริ่มรู้สึกทรมานจากความเจ็บปวด มันก็เลยทำให้เขารู้ในทันทีว่าไอ้มาร์คครับแอบสลับเครื่องจ่ายยาของเขากับลิซซี่นั่นเอง แสบนักนะ ก่อนที่เจฟจะบอกหมดครับว่าเขารู้ความจริงทั้งหมดแล้วว่าที่ผ่านมานั้นสตีฟไม่ได้ตั้งใจครับอยากจะทดลองยาความรักอะไรนั่นหรอก อย่าพูดมากอย่าหัวเราะอะไรพวกนั้นเนี่ยมันไร้สาระ จริงๆแล้วนายอยากจะรู้ประสิทธิภาพของยา บี หก ใช่ไหมล่ะ ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า ที่เราแต่ละคนต่างตกลงไป ตอบยอมรับการทดลองในทุกๆวัน นักโทษแต่ละคนเว้ยคงคิดว่าทุกคนเป็นคนเลือกเอง แต่เปล่าเลย ทั้งหมดเป็นเพราะฤทธิ์ยาของ บี หก ใช่ไหมล่ะ ที่ส่งผลทำให้สตีฟสามารถควบคุมทุกคนในคุกแห่งนี้ได้ ไม่งั้นคงไม่มีคนธรรมดาคนไหนหรอกครับ ที่อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ในคุกรวมกับนักโทษฆาตกรรมพวกนี้หรอกจริงไหมนายคิดว่านายควบคุมทุกคนได้ ว่าแต่ทำไมนายยังทดสอบมันอยู่ล่ะสตีฟ ทั้งที่ประสิทธิภาพครับมันก็ดีอยู่แล้ว แน่นอนว่าในตอนแรกสตีฟไม่ยอมตอบกลับอะไรเจฟทั้งนั้น ก็เลยโดนเจฟครับฉีด บี หก เข้าร่างกายของเขาไป สตีฟก็เลยบอกหมดว่า บี หก มันคือยาเชื่อฟัง ที่อนาคตจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นชื่อ โอ บี ดี เอ็กซ์ ในตอนนี้ บี หก สามารถใช้งานได้ก็จริง แต่ฉันอยากให้มันใช้งานได้แบบไม่มีที่ติ คือคนคนนั้นครับที่ใช้ยาอยู่ จะต้องเชื่อฟังคนอื่นแบบไม่มีข้อยกเว้น สั่งอะไรก็ต้องทำ ถึงแม้ว่าการกระทำพวกนั้นครับ จะขัดกับจิตใต้สำนึกของตัวเองก็ตาม ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ถ้าสตีฟสามารถสั่งการให้เจฟยอมรับการใช้ยากับลิซซี่ได้ นี่จะถือว่ายา บี หก ครับ มันไร้ที่ติ แต่นี่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะสิ สตีฟก็เลยบอกต่อครับ ว่ายานี้มีข้อดีเลยก็คือ มันสามารถทำให้เราควบคุมทุกคนในประเทศได้ หรือทั้งโลกเลยก็ยังได้ อาชญากรรมต่างๆ จะคงไม่เกิดขึ้น ทุกคนจะอยู่ในกรอบที่รัฐบาลต่างก็จัดสรร ความสงบสุขที่แท้จริงเจฟ มันอยู่แค่เอื้อม แต่เจฟในตอนนี้ก็ไม่สนใจอะไรอีกต่อไปแล้ว เขาอยากจะออกไปจากคุกบัดซบนี้เต็มทน สตีฟก็เลยสารภาพหมดเปลือกครับ ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเจฟกับลิซซี่นั้นพ้นความผิดมาตั้งนานแล้ว แต่พวกแกมันดันโง่เองที่หลงมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรก เจฟในตอนนั้นก็เปิดประตูของอาคารทิ้งเอาไว้ เตรียมพร้อมจะหนีไปกับลิซซี่ แต่จะมีหรอกครับที่สตีฟนั้นจะยอม ซึ่งเจฟก็จัดการอัด บี หก เข้าร่างกายของสตีฟแบบเต็มๆ เพื่อให้เขารับเชื่อฟังคำสั่งเจฟแต่โดยดี แต่อย่างที่ผมได้บอกไปครับ ยาตัวนี้นั้นยังไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้น เจฟไม่สามารถสั่งงานอะไรสตีฟได้ หากว่ามันขัดต่อความต้องการของเขาจริงๆ สตีฟก็ไม่รอช้าสิครับ หยิบมีดของตัวเองขึ้นมาเตรียมพร้อมจะสู้กับเจฟ แล้วในที่สุดสตีฟก็ชิงโทรศัพท์ควบคุมการจ่ายยาตัวเองมาได้ แล้วจัดการครับ สั่งจ่ายยาดาร์เคนฟ็อกทั้งหมดเข้าสู่ร่างกายของลิซซี่ในทันที โดสยาที่มากมายขนาดนั้น มันมากเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งจะรับไหวอย่างแน่นอน เธอครับกำลังจะมีจุดจบเหมือนกับเฮเธอร์ในตอนต้นเรื่อง เจฟในตอนนั้นก็ไม่รอช้า จัดการผลักสตีฟครับจนหลังเขาไปชนกับฝาผนัง แล้วเครื่องจ่ายยาของสตีฟมันก็เริ่มจะทำงานผิดพลาด จ่ายยาผิดปกติครับ ก่อนที่ตัวของเจฟจะเข้าไปช่วยชีวิตของลิซซี่โดยการถอดเครื่องจ่ายยานั้นออก ในขณะที่สตีฟครับพยายามจะรวบรวมสติทั้งหมดที่เขาเหลืออยู่ ที่บางทีก็หัวเราะ บางทีก็กลัว บางทีก็เจ็บปวด ประกาศให้กับนักโทษทุกคนในตึกครับ ไปช่วยกันจับไอ้สองคนนั้นกลับมาให้ได้ ส่วนทางฝั่งนอกตึกในตอนนี้ สตีฟก็สังเกตเห็นว่าไอ้มาร์คมันกำลังพาตำรวจครับข้ามน้ำข้ามทะเล บุกมาที่ตึกแห่งนี้ เพื่อหยุดทุกอย่างที่สตีฟกำลังทำ มันก็เลยทำให้สตีฟไม่มีทางเลือก เก็บตัวอย่างยาทั้งหมดที่เคยทดลองใส่กระเป๋าเก็บไว้ แล้วเตรียมชิ่งหนีออกจากที่นี่ในทันที ไปขึ้นเครื่องบินครับที่จอดอยู่ข้างหน้าตึก ส่วนทางฝั่งของเจฟในตอนนี้เนี่ยกำลังพาลิซซี่ครับวิ่งหนีจากคนทั้งตึกออกมา พวกเขาทั้งคู่พยายามเป็นอย่างมาก ในการเอาชีวิตรอดจากนักโทษพวกนั้นให้ได้ แต่กว่าทั้งคู่จะออกมาข้างนอกได้สำเร็จ สตีฟก็ขึ้นเครื่องหนีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงก็แต่เรือลำหนึ่งครับสำหรับพวกเขา นี่ก็เลยเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของทั้งคู่จริงๆสักที โดยที่เจฟครับจะไม่สนใจอะไรอีกต่อไปแล้ว ต่อให้อดีตของทั้งคู่นั้นจะเลวร้ายสักแค่ไหน พวกเขาขอเพียงแค่ว่าอนาคตสดใสก็เพียงพอแล้ว ก่อนที่ภาพเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ทางฝั่งสตีฟกันต่อบ้าง หลังจากที่เขาเอาเครื่องขึ้นได้สำเร็จเนี่ย ก็หัวเราะออกมาด้วยความดีใจ ผมก็ไม่แน่ใจครับว่าเขาดีใจจริงๆ หรือว่าเพราะฤทธิ์ยาของ จี สี่สิบหก กันแน่ ยังไงก็ตามครับก็ถือว่าสตีฟรอดตายมาได้แล้ว ก่อนที่ตัวยา เอ็น สี่สิบ ครับจะเริ่มทำงานทำให้เขาเกิดอาการเคลิ้มสุขขึ้นมาครับ หรือในทางศัพท์วิทยาศาสตร์ครับเขาจะเรียกอาการพวกนี้ว่ายูโฟเรีย ซึ่งมันเกิดขึ้นขณะที่เขากำลังขับเครื่องบินอยู่นะสิ สตีฟในตอนนี้ครับมีความสุขเป็นอย่างมาก วิวข้างหน้าเนี่ยมันช่างสวยสดงดงามอะไรแบบนี้ มันคือวิวของภูเขานั่นเอง ใช่แล้วครับเครื่องบินของสตีฟกำลังพุ่งเข้าชนกับภูเขาอย่างจัง แล้วเกิดเป็นการระเบิดขึ้นมา แล้วเจฟก็ตายคาที่ ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้จบไป ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องของการทดลองของสตีฟอย่างแน่นอนครับ ที่ผมจะมาอธิบายให้กับเพื่อนๆได้ฟังอย่างละเอียดเลย ว่าการทดลองของเขาตั้งแต่แรก มันมีหลักการทำงานอย่างไร เราจะเห็นได้ว่าช่วงแรกครับสตีฟพยายามจะทดลองยา เอ็น สี่สิบ คือยาความรักให้กับเจฟได้มีความสัมพันธ์กับซาร่าไม่ก็เฮเธอร์ เพื่อที่ว่าสตีฟจะได้ทดลองยา บี หก ยาคำสั่งให้กับเจฟได้รับโดยตรง ที่ยาตัวนี้ครับมักจะถูกจ่ายตลอดเวลา ตอนที่นักโทษแต่ละคนเนี่ยจะทำการทดลอง เพื่อให้พวกเขาตัดสินใจยอมรับการทดลองต่างๆ เจฟในตอนนั้นก็เลยต้องเลือกระหว่างจะให้เฮเธอร์กับซาร่าใครกันแน่ครับจะมาโดนยา Darkenfloxx กัน จริงๆแล้วตามหลักการเนี่ยเจฟน่าจะตอบตกลงการทดลองนี้ใช่ไหมล่ะครับ เลือกได้ว่าจะมีใครสักคนโดนยา Darkenfloxx แต่สุดท้ายแล้วเขากลับไม่ตอบ ไม่อยากให้ใครโดน ก็เลยทำให้สตีฟครับพยายามจะปรับเปลี่ยนการพูด เพิ่มโดสยาต่างๆ จนในที่สุดแล้วเจฟก็ยอมรับการทดลองต่างๆ กับเฮเธอร์เข้าจนได้ จนเธอนั้นก็ตายจากไปในการทดลองต่อมา แต่ทว่าเจฟก็บอกเองเลยครับ ว่าเขาไม่ได้มีความรักความผูกพันกับเฮเธอร์เลย ที่เขาตอบยอมรับไปเดี๋ยวแล้วเฮเธอร์ตาย มันก็เลยยังไม่ใช่ประสิทธิภาพสูงสุดของยา บี หก คือสตีฟต้องการให้เจฟครับตอบตกลง ในการให้ยา Darkenfloxx กับคนที่เจฟรักจริงๆ เพื่อเป็นการยืนยันว่ายา บี หก เนี่ยมันไร้ที่ติ จนเกิดเป็นการทดลองครั้งสุดท้ายขึ้นมา ที่ในความจริงเจฟควรจะได้รับยา บี หก จากบาร์คเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า เพื่อที่ว่าเขาครับอาจจะตอบตกลงยอมรับมัน ให้กับลิซี่ได้รับยา Darkenfloxx และทรมาน แต่เรื่องมันกลับวุ่นวายอย่างที่เราได้เห็น เกิดเป็นจุดจบของพี่ตอเทพเจ้าสายฟ้าที่ชนตอเข้าจริงๆครับ ตอใหญ่ซะด้วย ในตอนนี้เพื่อนคงจะมองภาพรวมการทดลองออกแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าทำไมสตีฟถึงหัวเสียมากๆ เมื่อนักโทษแต่ละคนเนี่ยตอบไม่ยอมรับการทดลอง เพราะว่าเขากำลังทดลองยา บี หก อยู่นั่นเอง และก่อนจะจากกันไปครับ ใครที่ชื่นชอบในการฟังสรุปในเรื่องหนังใหม่ๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องพวกเราด้วยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคลิปสปอยหนังใหม่ๆแบบนี้ออกมา เพื่อนๆครับจะได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยสำหรับเพื่อนคนไหนครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ แล้วยังไม่ได้กดไลค์ให้กับพวกเรา ผมขอแค่เพียงคนละหนึ่งไลค์ครับ มันจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราแบบมากๆ ยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก ราบสวัสดีครับ